หยุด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 
อะไร
ถ้ากลับลูกค้าไม่โอนนะ
อ่า
เออ
ผมจะยืนอยู่อย่างนี้
มือขึ้นมา
อะไรครับ
เปลี่ยนที่ค่ะ
เออ
ขายของเก่งเวอร์มากค่ะของเก่ง
อ่ะ
มันดียังไงคะ
พี่พี่สาม
จะว่าอย่างนั้นได้
สิบห้าวิอ่ะสิบห้าวิ present สินค้า
เป็นสินค้าก่อน
อ่าวันนี้เรามาในฐานะ
เอ่อฐานะ
ฐานะ
ฐานะมีฐานะครับผม ฐานะดี
ฐานะฐานะกำนัน
เดี๋ยวนี่ฐานะเขาเรียกว่า
อมรินทร์สามารถฟ้องได้ครับ
อ่าตัวแทนในการ present feature ของ Samsung Galaxy Z Fold ใหม่นะครับผมก็
อืม
ของเตกับนิวเนี่ยจะได้อ่า present feature ที่มีชื่อว่า Sketch to Image นะครับผมมันเป็นการแบบ
วาดรูปแบบ
เราเจอเอารูปอะไรก็ได้นะครับ
ง่ายๆ
เราวาดอะไรลงไปอ่ะแล้วเดี๋ยว เอ ไอ มันจะ generate เราเองว่า
ใช่
สมมติแบบมันว้าวใช่ไหมถ้ามันว้าว
ขนาด
เขาเล่าจบ
ถ้าใครดูเนี่ยขนาดเตวาดแบบอนุบาลอ่ะ ยังได้รูปแบบจริงจังมาเลย
skill
แต่โดย nature แข่งวาดรูปได้อันดับต้นๆอันนี้ตอนเรียนนะครับแข่งวาดรูปได้แต่ว่าบนเวทีอะเราต้องให้มันดู
อันดับต้นๆของอะไร
วาดไม่เก่งไงของชั้นเรียน
ตอนไหนตอนอายุ
ตอนอ่า
ตอนสามขวบ
อ่าใช่
แต่ถ้าเกิดคุณวาดรูปไม่เก่งจริงๆวาดแบบว่าอนุบาลเลยมันมันจะ generate ได้อย่างนั้นจริงๆป่ะ
มันอย่างนั้นจริงๆก็อันนั้นคือทำจริงๆครับ แล้วเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจะมีอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า ad เขาเรียกว่าเป็นวิดีโอสาธิตการใช้งานออกมาให้ดูว่า ผมลองวาดแล้วผมไปแบบ
Tutorial tutorial
เจอแบบสิงตรงสิงโตเนี่ยเราวาดอะไรใส่เข้าไปแว่นตาเขาเขาก็มีแบบเหมือน
เติมให้ได้เลย
แสดงว่าการที่เราวาดรูปไม่เก่งซัมซุงเขาเลยเลือกเรามาหรือว่ายังไง
เพิ่งบอกว่าได้รางวัลได้ฟังมาครับ
ตอนไหนอนุบาลสาม
ไม่ไม่ตอนตอนประถมอันนี้เรื่องจริง เดี๋ยวจะเอาถ้วยมาโชว์
คือวาดกระต่ายเป็น
เต่าเต่าแล้วคุณนิวเป็นยังไงบ้างคุณนิวเห็น skill
ครับ
เออการวาดภาพของเราหน่อย
คือการ
มาเรา
ได้รางวัลมาส่วนผมเนี่ย คือจบชั้นครูมา ใช่
ฉันครูคำนี้ไม่ได้ยิน
ไม่มีเหรอ
คำเก่ามากเลย
ชั้นครูคือข้างๆครู
เออเออหมายถึงว่าพูดไปเรื่อย
ไม่คือผมว่ามันแบบเขาเรียกเราจะโชว์ให้ดูว่าแม้เราจะวาดอะไรแบบ
คือถ้าถ้า skill เราไม่ได้เก่งมากแต่แค่เราขอให้แบบ
เอ ไอ มันจับได้ว่าสิ่งนี้
สื่อได้ว่ามันคืออะไรอ่ะมันก็คือจะแบบได้เลย
ไม่แล้วเดี๋ยวคอยดูนะครับ ไม่ได้เขาจะแบบเขาเรียกมี result ออกมาให้หลายแบบด้วยนะสมมติเราวาดนี้เขาจะมีให้เลือกเลยทำมาให้สักห้าแบบให้ดูว่าอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
generate ให้
คือต่อไปแล้วคือพี่เตไม่ต้องบินไปต่างประเทศแล้ว
ใช่ก็ก็บอกแล้วไม่ต้องไป
ถ่ายตามผนังห้องน้ำอ่ะ
ซาฟารีเวิลด์ก็พอ
ไม่ต้องเข้าป่าอะไรละ
ถ่ายที่ชั้น สามสิบตึกแกรมมี่ครับเดี๋ยววาดงูวาดเงี้ยวอะไรเข้าไปเดี๋ยวก็เป็น
จริงๆเรารู้สึกไงบ้างเรามาเป็นหนึ่งในครอบครัวซัมซุง
ครับก็เขาเรียกว่าดีใจและภูมิใจมาตลอดนะเพราะว่าซัมซุงก็ผมว่าเป็นแบบหนึ่งในแบรนด์ที่มีเขาเรียกว่าแบบเป็นเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมนะครับอย่างอย่างเรื่อง เอ ไอ เนี่ยเขาก็เป็นนำหน้าคนอื่นมา ก้าวหนึ่งเสมอนะ
ใช่ ก็ครั้งนี้ก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆมาแนะนำ
ใช่แล้ว
พี่ชมเองด้วยที่แบบแนะนำตัวนู่นนี่นั่น
เราก็เรียกเป็นฟีเจอร์ที่มันใช้งานจริงได้ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างฟังก์ชันของแม่ชมนะครับแบบ
ครับ
เป็นอะไรแบบอะไรนะ
คิดคิดคำพูดให้
ที่มันแบบเออเราสามารถจะแบบเขาเรียกเราจะเขียนอีมงอีเมลอย่างเงี้ยบางทีอ่ะคนเราแบบบางทีไม่รู้ภาษาทางการ เราพูดจบเดี๋ยวเขาเรียบเรียงให้เลยว่าอยากได้ภาษาแบบเป็นภาษาลงโซเชียลหรือภาษาแบบทางการอะไร
ฉันมาก
ใช่อย่างนิวเนี่ยเขาจะแบบพูดภาษา
พูดไม่ค่อยเก่ง แต่รักหมดใจ
เราใช้มากี่ปีแล้ว
แค่นั้นแหละ
เราอยู่กับซัมซุงมานานแค่ไหนแล้ว พูดให้เขาฟังสิ
โอ้จริง
เราขายหน่อยหน่อยพี่เตพี่เตเออ
อยู่แบบ
อยู่แต่ เอส เจ็ด อ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าพี่ชมเขาอยู่ตั้งแต่กล้องกล้องถ่ายกล้องดิจิตอลพี่ชม
ผมอยู่ใช่เอ่อแต่ก่อนจะมีกล้องคือ Samsung เอ็น วี นะครับถ่ายเป็นเป็นแบบเป็นเม็ดเม็ดๆเรียงกันแล้วผมใช้ตั้งแต่ ดี เก้าร้อย เป็นเม็ดเรียงกันไปหาได้ครับ Samsung เอ็น วี ยี่สิบสี่ เอช ดี ลองไปหาดูได้ เป็นเม็ดเรียงกันแล้วเป็นรูดขึ้นรูดลงนะผมใช้อยู่
มันสี่ปีหน้าต่อแน่นอนอ่ะโชว์อีกรอบนึงค่ะ
เจ้าของค่ะ
อ่า เอออ่ะมาถึงเรื่องเราติดลิฟต์ยังไง
คือช่วงช่วง
ติดลิฟต์ไม่ไหว
ช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่
ไม่เขาถามเรื่องติดลิฟต์ก่อน ติดลิฟต์
ติดลิฟต์
ติดลิฟต์ยังไงสาววายแทบใจละลายกัน
เราเราไปทานข้าววันที่ร้านร้านหนึ่งครับแต่ว่าลิฟต์ที่นั่นน่ะคือมันจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นลิฟต์เก่าลิฟต์ค่อนข้างเก่าเลย แล้วก็ทีนี้เหมือนเราเข้าไปในลิฟต์อ่ะ
บรรยากาศลิฟต์ก่อนเก่าและแคบ
เก่าและแคบขึ้นเป็นลิฟต์ลิฟต์โบราณเออตีตีจากเอ่อจากสายตาดูแล้วประมาณแบบน่าจะแบบสามสิบปี up อ่าแต่ว่ามีการ maintenance อย่างดีเออแต่ว่าแต่ว่ามันเก่าไง
อ่ะ
เออ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงทำไมอยู่ดีมัน
ก็ด้วยความที่ลิฟต์มันเขาเรียกว่ารอนานมากทางพี่กาดพี่กาดเขาก็แบบเข้ามาเข้ามาให้แบบให้หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มาปุ๊บเนี่ยตำแหน่งการยืนนะครับเป็นนิวยืนตรงนี้นะครับ
ยืนนี่แต่ยืนนี่
มีอีกสองคนยืนอีกสองคนยืนก็คือยืนแบบแทบจะขยับไม่ได้
มันคือแบบเนี้ยก็คือเต็มลิฟต์แล้วคือลิฟต์ลิฟต์ใหญ่เท่าโต๊ะนี้เลยลิฟต์ใหญ่เท่าโต๊ะนี้เลยช่วย pan มาดูโต๊ะหน่อยโต๊ะใหญ่แค่ไหน
จริงประมาณนี้จริง
โดนถ่าย
ประมาณนี้จริง
โต๊ะใหญ่เท่านี้จริง
อ่ะอธิบายที่สี่คนทำอะไรกันอยู่
หกคน
หกคน
คนเลยเหรอ
พอคนอยู่ในอยู่ใน
หกคน
ยืนอย่างนี้
ยืนนี้อ่ะโทษนะครับ
เอาไว้คือถ้าจะโพส
มามายืนด้วยกันหน่อยจะได้รู้
คนแล้วยังไง
อ่ะหกคนทำไงแต่ละคนทำยังไงบ้าง
หกคืนหกคนแล้วพอพอตอนลงมาลิฟต์มันก็จะเริ่มแบบโยโย่อะครับ
กระตุกนิดนึง
คือลิฟต์เขา
ไม่นิดนึง เคยเล่นโยโย่ไหมตอนเด็กๆอ่ะ
เออเออนี่มันเกิดมาสอนอะไร
ตอนนั้นใจไม่ดีแล้วใช่ไหมตอนนั้นใจไม่ดีแล้วหรือว่าได้สนุก
ไม่ตอนนั้นก็ก็รู้สึกว่าเอ้ยปกติเราก็เจอโยโย่อย่างนี้มาบ่อยแบบเอฟเฟกต์โยโย่อย่างนี้มาบ่อยเออแต่ว่า
เราเริ่มใจเสียตอนมันมีเสียงตึ้งอะที่มันแบบ
มันตึ้งตึ้งแล้วลิฟต์มันไม่เปิด
ไม่เปิด
แล้วทีเนี้ยตอนนั้นก็ยังไม่รู้สึกอะไรครับ จนแบบการ์ดเขาก็กด เอส โอ เอส ไปกดมันก็จะมีเสียงตื้อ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 อะไรเงี้ย
รอรอติดต่อกับทางแบบ
ซึ่ง
เอฟ บี ไอ ให้เขามาช่วยเราอะไม่ทางทางอะไรก็แล้วแต่
ใช้เวลานานไหมกว่าจะเออมีคนมาช่วย
ไม่ไม่มีใครมา
ก็นานนะ
ไม่คือคือแบบคือตอนแรกกดกดกดไอ เอส โอ เอส ไปใช่ไหมก็ไม่มีใครตอบแล้วก็ตะโกนเรียกก็ไม่มีใครตอบเคาะลิฟต์แล้วอะไรก็ไม่มีใครสนใจอะไรเลยครับ
แล้วอยู่อยู่นานแค่ไหน
ยังไงถ้าออกไปไม่ได้อะ
ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมมาหยิบมือถือขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าเราต้องแบบส่งอะไรต่อให้คนรุ่นหลัง
ภาพสุดท้ายภาพสุดท้าย
ใช่
นึกถึงวิลเลียมขึ้นมาเลยภาพสุดท้าย
ผมหยิบโทรศัพท์ซัมซุงขึ้นมาเพื่อที่จะแบบเป็นตัวสื่อสื่อต่อไปเลยว่าเราจะส่งไปต่อให้รุ่นคนรุ่นหลัง
จริงๆตอนนั้น
แต่วินาทีนั้นเนี่ยผมผมจะคิดว่า เฮ้ย ดาราเดลี่จะลงข่าวเราว่าอะไรวะ
ดาราเดลี่ด้วย
สิ้นชื่อนักแสดงอะไรอย่างงี้เราเราเราคิด
เอาไปสิเอาไปสิพาดหัวว่าอะไรนะ
ว่าแบบ
พาดหัวพาดหัวคือ
สิ้นชื่อเหรอ
เตคิดว่าพาดหัวมันต้องมีประมาณไหน
แต่ผมว่ามันต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าสิ้นชื่ออะมันชื่ออะไรเดี๋ยวว่าแบบ
ต้องแฟนคลับตายเลยเหรอแฟนคลับช็อก
ปิด
เอาแฟนคลับ
หรือไม่ก็ปิดตำนานเบ
เอาปิดตำนาน
ปิดตำนานปิดตำนานโพก้า
ปิดตำนาน
สาววายใจหายอย่างเงี้ยเหรอ
เรือ
สิ้นแล้วโพก้าอะไรอย่างเงี้ยว่าไป
เรือ
มันจะมีช็อตหนึ่งที่นิวใช้พละกำลังสุดท้าย
คือผมอ่ะผมพออยู่ในนั้นผมรู้สึกว่ามันแบบรู้สึกว่าอากาศมันน่าจะน้อยมากแล้วแล้วรู้สึกแล้วว่าเราอาจจะแบบเป็นเรื่องซีเรียสแล้วจริง
เรามีอาการ panic
คือตอนแรกที่เขาถ่ายคลิปอะตอนยังไม่ได้ซีเรียสมาก ตอนที่เขาถ่ายคลิปอะเขายังมีอารมณ์เล่นได้อยู่แบบ
ๆแต่ พอถ่ายสักพักหนึ่งมันรู้สึกว่าแบบ
อันนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้ว
มันเริ่มนานแล้วแล้วมันเริ่มไม่ใช่เล่นแล้วก็เลยปิดเครื่องแล้วผมพูดว่าเออไม่สนุกแล้วว่ะแล้ว
panic เลยตอนนั้น panic มาเลยไหม
แพไอคนนี้จะ panic กว่าคือหน้า
ผมไม่ได้ผมยืนเฉย
นี่ผมชวนอะไรคุยนะมันก็
ใช้พลังงานให้น้อยลง
ๆใช่ผมจะคิดว่าเราต้องรอดคนสุดท้ายเราต้องกินเนื้อคนอื่นเพื่อเราต้องรอดคน
คิดพาดหัวอยู่
เตตะวันเลือกกินเนื้อเพื่อนดำประทังชีวิตอยู่ต่อในลิฟต์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วสรุปแล้วมันออกมายังไงมันเปิดยังไง
สุดท้ายสุดท้ายแล้วผมก็พยายามจะแง้มเปิดออกมา แต่ว่าแต่ว่าการ์ดเขาจะบอกว่าไม่ให้เปิดว่ามัน
ไม่ให้เปิด
คือจริงๆมันเป็นกฎของเขาแหละหมายถึงว่าถ้าเกิดเปิดมาลิฟต์มันอาจจะตกลงมาอีกเนาะอาจจะอันตราย
อาจจะตัวขาดได้ใช่
แต่เรากลัวแต่เรากลัวว่าเปิดแล้วเราต้องจ่ายค่าลิฟต์เพิ่มใช่ไหม
ไม่ซึ่งเขามีกล้องวงจรปิดแล้วกล้องวงจรปิดนั้นเห็นหน้าพวกเราทุกคนด้วยนะ
เดชะบุญกล้องวงจรปิดมีแต่ว่าใช้ถ่าน เอ เอ สองก้อน คิดว่าไงกล้องวงจรปิดใช้ถ่าน เอ เอ สองก้อน
ใช่
แล้วพอหลังจากนั้นไม่มีความกลัวที่แคบกันไหมอ่ะเพราะว่า
หลังจากนั้นผมกลัวเลย ผมไปเข้าลิฟต์ที่ลอนดอนอ่ะ คนจะเข้ามาผมแบบยาออกแบบเหมือน
อันนี้ไม่ได้ขิงนะว่าไปลอนดอนต่อ
เล่าให้ฟังเฉยๆโอเค
เอาให้ฟังเฉย
ใช้เวลานานไหมจะมีคนมาช่วยออกมาได้
ๆหมายถึงว่าใช้เวลาในการสัมภาษณ์ต่ออีกนานไหมใช่ไหม
เราอยู่ในลิฟต์อ่ะเออ
ไม่มีไม่มีครับสุดท้ายก็เลยใช้มือดันก็คือกาดว่า no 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 ผมไม่สนใจแล้วคือ no
ไม่ตอนแรกสนใจก่อนตอนแรกตอนแรกไม่ตอนแรกนิวแหกพอกาดไม่ได้
เวลาแล้ว
พอกาดบอก no อ่ะนิวก็ครั้งแรกฟังก่อน
ตอนแรกตอนแรกก็คือแบบเออเออมันมันอันตรายจริง
อันตรายจริงก็ไปทำ
ก็ยืนต่ออีกประมาณ ห้า นาทีรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แล้ว
ถ้ากูไม่เปิดอ่ะกูตายแล้ว
ใช่
ยอมเปิดออกไปแล้วตัวขาดยังจะดีสักกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะ
นิวก็เลยแหกแล้วก็รอดออกมาได้
แสดงว่าสุดท้ายเราต้องเข้าลิฟต์คนละตัว เพราะว่าจะได้เหลือหนึ่งคนเพื่อให้โพก้าอยู่ต่อไป
ไม่แต่ก่อนที่จะลงอ่ะผมบอกทุกคนแล้วให้ทุกคนเดินลงกันไหมมันแค่ หก ชั้นเองแบบลิฟต์มันเก่าแล้วผมไม่อยากขึ้นแล้วเพราะว่าตอนตอนขึ้นมามันก็แบบรู้สึกไม่ดีกับลิฟต์ตัวนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโอเคเขาบอกหมดเวลาแล้วโอเคค่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่ไปไม่ไปอยู่ต่ออยู่ต่อ
ต่ออยู่ต่อกันมา
อยู่ต่ออยู่ต่อ
แป๊บนึงมันก็ดึกแล้วพี่อยากกลับบ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวติดอีก
ฮะ
เออ
ลิฟต์ที่นี่เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเอาตรงนี้แหละอ่ะฝากครอบครัวซัมซุงสุดท้ายอ่ะ
ครับผมก็ใครจะขึ้นลิฟต์นะครับให้ดูดีๆว่า ซัมซุงก็ฝากด้วยนะครับ Samsung Galaxy Z Flip หก แล้วก็ Z Fold หก นะครับผมเพิ่งเปิดตัววันนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับเขาเรียกว่า
ฟีเจอร์ใหม่
แล้วยังมีเขาเรียกว่า Galaxy Ring มาด้วยเป็น
อ๋อ
เป็นแหวนที่เขาแบบวัดสุขภาพนะครับ
ได้มาก
แล้วก็มี Galaxy Watch ตัวใหม่ด้วย อันนี้เป็น Watch ตัวใหม่ที่แบบเขาเรียกว่าหน้าจอทนทานกว่าเดิมนะครับ เป็น Aerospace Grade Titan อ่าแบบวัสดุดีมาก
ใช่ครับ อืม
นะครับฝากทุกคนด้วยก็สำหรับเขาเรียกว่าใครที่อยากอัปเกรดมือถือใหม่ซึ่ง
ใครที่เล็งๆอยู่
ใช่ ก็มีความฉลาดล้ำขึ้นมาอีกหลายขั้นเลย เอาเขาเรียกว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นมาก อย่างเช่นแบบฟังก์ชันของพวกเราที่แบบอ่า Sketch Remade นะครับ ก็สามารถวาดรูปอะไรแล้วก็ generate ออกมาเป็นภาพงานศิลปะได้เลย
ใครใครถ้าเกิดใครยังไม่มั่นใจยังไงก็แบบเอามามาลองเล่นดูได้ครับผมที่งาน
ไปลองเล่น
โอเคขอบคุณครับถ่ายรูปกันต้อง